ยิ่งคุณลงไปลึกมากเท่าไหร่ ความน่าขนลุกก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น คุณกำลังเดินทางไปยังมหาสมุทรลึกที่มืดมิดสุดๆ เพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่เพิ่งกล่าวไปจริงหรือไม่ แล้วสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นั่นน่ากลัวแบบที่คนเราคิดหรือเปล่า คุณลงไป สี่สิบ เมตรใต้น้ำ และเพ่งความสนใจไปยังสิ่งที่อยู่ข้างล่างตีนกบของคุณ พระเจ้าใบหน้าน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ใต้ทรายครึ่งหนึ่งนั่นคืออะไรนะ มันคือปลา Northern Stargazer ไงล่ะ คุณสามารถพบปลาชนิดนี้ได้ทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกา มันฝังตัวเองในทรายจนกว่าเหยื่อที่ไม่สังเกตเห็นมันเข้ามาใกล้ จากนั้นปลาที่น่ากลัวนี้จะสร้างกระแสไฟฟ้าเพื่อช็อตเจ้าสัตว์ที่น่าสงสารและกินมัน คุณลงไปลึกกว่าเดิมที่ระดับ เจ็ดสิบ เมตรใต้น้ำ ซึ่งเป็นจุดที่คุณได้เห็นสิ่งมีชีวิตตัวพองสีสันสดใส ซึ่งมีความยาวมากกว่า สามสิบ เซนติเมตร มันคือปลา Sarcastic Fringehead ในตอนแรกดูเหมือนปลาชนิดนี้จะไม่มีพิษมีภัย ฮะ เว้นแต่ว่าจะโดนยั่วยุเท่านั้น เมื่อมันกระวนกระวายใจ มันจะเปิดปากขนาดใหญ่มากๆ เพื่อป้องกันตัวเองจากนักล่า กลยุทธ์การป้องกันตัวนี้น่าจับตามอง อีกทั้งยังน่าประหลาดใจและน่ากลัวด้วย แต่โชคดีที่ปลาชนิดนี้ไม่มีพิษมีภัยต่อมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่คุณจะเห็นต่อไป สามารถอยู่ในน้ำตื้นได้อย่างสบายๆ แต่คุณจะเจอมันที่ความลึก สามร้อย เมตร และไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมสัตว์ตัวนี้ถึงถูกเรียกว่า Game of Thrones ของดาวเปราะ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เคลื่อนที่เร็วซึ่งไม่เหมือนกับปลาดาวอื่นที่คลานช้าๆไปตามท้องทะเล มันสามารถแกว่งแขนที่ยาวและยืดหยุ่น เพื่อขยับจากจุด A ไปยังจุด B ได้ ร่างกายของมันถูกปกป้องจากเปลือกแข็งๆ ที่สร้างจากแคลเซียมคาร์บอเนต อีกทั้งมันยังถูกเรียกว่าปลาดาวงู โดยมันมีขนาดเล็ก และเข้าไปอยู่ในซอกและรอยแตกเล็กๆของหินได้อย่างง่ายๆ ที่ความลึกกว่า หกร้อย เมตร คุณได้เจอกับเจ้าหมึกยักษ์ นานมาแล้วมันเคยถูกคิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากตำนานมากกว่าจะเป็นสัตว์จริงๆ หมึกยักษ์ถูกจับภาพครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง และมันก็ใหญ่เหมือนกับชื่อของมันเลย ดวงตาของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีขนาดเท่ากับลูกฟุตบอล และตัวของเจ้าหมึกเองมีขนาดมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม เกือบ เก้าร้อย เมตรใต้ผิวน้ำ คุณจะได้เจอกับสัตว์ที่ดูน่าขนลุกอีกตัว สีของมันค่อนข้างแดงและตัวเล็ก ซึ่งมีความยาวน้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร เมื่อคุณเข้าใกล้ มันดูเชื่องหรือดูไม่สนใจอะไรใดๆ ชื่อของมันคือหมึกแวมไพร์ ซึ่งมีรูปร่างเหมือนร่มที่มีหนวด อีกทั้งมันไม่ผลิตหมึกด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณจึงปล่อยให้มันอยู่ตัวเดียว หลังจากนั้นไม่นานที่ความลึกประมาณ หนึ่งพัน เมตร คุณได้เจอกับฉลามคุกกี้คัตเตอร์ สิ่งมีชีวิตนี้คือปรสิตที่เกาะตัวไปกับปลาตัวใหญ่ๆ โลมา วาฬ และบางครั้งก็เป็นคน จากนั้นมันจะใช้ฟันหยักคล้ายเลื่อย ที่เรียงเป็นระเบียบกัดเข้าที่เนื้อเป็นขนาดเท่าชิ้นคุกกี้ สัตว์ที่น่ารังเกียจนี้มีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่า ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร และอาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่มีแสงสลัวสลัว ที่ความลึก หนึ่งพัน เมตร แสงกลายเป็นสิ่งที่หายากและมีค่ามาก สัตว์ที่อาศัยอยู่ไกลจากผิวน้ำจำเป็นต้องมีการวิวัฒนาการแบบไม่ปกติเพื่อเอาตัวรอด จึงเป็นเหตุที่ปลาหัวใสจบลงด้วยการมีหัวที่ใส และมีตาทรงกระบอกสองดวง ซึ่งมีความไวต่อแสงมากๆ ในตอนนี้ตาของมันมองชี้ขึ้นไปด้านบนเหมือนอย่างที่เคย เพื่อให้พวกมันมองเห็นสัตว์ที่น่าจะเป็นเหยื่อรวมถึงคุณด้วย เกือบ หนึ่งพันสองร้อย เมตรใต้ผิวน้ำ คุณเห็นบางอย่างที่ดูย้อยและเหี่ยวย่น เจ้าปลาบล็อบไม่มีกระดูกหรือกล้ามเนื้อเลย เนื้อที่เหมือนเยลลี่ของมันทำให้สิ่งมีชีวิตนี้รอดจากแรงดันน้ำได้อย่างเหลือเชื่อ แม้มันจะมีรูปร่างแบบนั้น แต่ปลาบล็อบก็เป็นนักล่าที่ซุ่มโจมตี มันมักจะนอนอยู่นิ่งๆอยู่ที่ก้นทะเล และรอเหยื่อที่ไม่ทันได้ระวังตัวว่ายเข้ามาใกล้มัน คุณลงลึกลงไปอีกหน่อย และเห็นสิ่งมีชีวิตที่ดูน่ากลัวเป็นพิเศษ มันคือฉลามกอบลิน ที่รับรู้ถึงเหยื่อด้วยจมูก ขากรรไกรที่น่ากลัวของมันถูกยึดติดกับเอ็นที่ยืดหยุ่น เมื่อมีสัตว์เข้ามาใกล้มันมากๆ ฉลามจะพุ่งปากของมันไปข้างหน้าเพื่อจับเหยื่อ ถ้าปากของคุณทำแบบเดียวกันได้ คุณจะสามารถกินบางอย่างที่ห่างจากหน้าของคุณได้ถึง สิบแปด เซนติเมตร แม้กระทั่งความลึกที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร คุณสังเกตเห็นอีกหนึ่งสมาชิกในตระกูลฉลาม ที่เรียกว่าฉลามครุย ที่ดูเหมือนปลาไหลหัวโต ซึ่งเหงือกของมันมีตะเข็บยาวสีแดงอยู่ตรงขอบ และนั่นคือที่มาของชื่อ ปากที่น่ากลัวของมันมีฟันคมกริบที่เอ็นไปด้านหลังถึง ยี่สิบห้า แถว และมีทั้งหมด สามร้อย ซี่ ฉลามนี้ชอบโฉบเฉี่ยวในน้ำเพื่อรอเหยื่อที่เข้ามาใกล้ หลังจากนั้นมันจะจู่โจมเหมือนกับงู ทันใดนั้นคุณเห็นบางอย่างส่องสว่างเหมือนกับหลอดไฟ แต่หลังจากเข้าไปใกล้มากขึ้น คุณก็ถอยออกมาด้วยความกลัว สิ่งมีชีวิตนี้ดูเหมือนปลาไหลอัปเกรด ที่มาพร้อมฟันขนาดใหญ่ มันคือปลามังกรทะเลน้ำลึก ซึ่งสามารถอาศัยอยู่ที่ความลึก หนึ่งพันแปดร้อย เมตรได้ มีกระบวนการทางเคมีเกิดขึ้นภายในร่างกายของปลาชนิดนี้ ทำให้เกิดแสงสีแดงที่น่าขนลุก โดยแสงนี้ถูกใช้เพื่อสื่อสารกับปลาตัวอื่น ในระดับความลึกเดียวกัน คุณได้เจอกับสัตว์ทะเลน้ำลึกอีกชนิด ลักษณะเด่นที่สุดของมันคือปากที่ใหญ่มาก และเพราะแบบนี้ทำให้ปลาไหลเกาเปอร์ สามารถกลืนเหยื่อได้ทั้งตัว ส่วนกระเพาะของมันขยายได้อย่างน่าทึ่ง เวลาที่มันต้องการให้พอดีกับบางสิ่งที่มีขนาดใหญ่ คุณอยู่ที่ความลึก สองพัน เมตร คุณได้เจอสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนมีเบ็ดตกปลาอยู่บนหัว มันคือปลาแองกอลอน้ำลึก สัตว์ชนิดนี้มีกระดูกสันหลังที่ปกติ แม้จะเป็นแค่เฉพาะเพศเมียเท่านั้น มันยื่นออกมาเหนือปากและมีเหยื่อล่ออยู่ที่ปลาย โดยเหยื่อล่อนี้เป็นเนื้อเรืองแสง ปลาแองกอลอมีปากที่ใหญ่ มีร่างกายที่ยืดหยุ่นมาก ซึ่งสามารถกลืนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามันถึงสองเท่าได้เลย คุณอยู่ที่ความลึก สองพันหนึ่งร้อย เมตร และเห็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่เรืองแสงได้ในที่มืด มันคือปลามังกรดำ สิ่งมีชีวิตเจ้าเล่ห์นี้มีอวัยวะที่สามารถสร้างแสงได้เรียงรายอยู่ตามท้อง สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวนี้ยังมีไฟฉายส่องสว่างอยู่ข้างดวงตาของมัน ซึ่งช่วยให้มันหาเหยื่อและดึงดูดคู่ให้มาผสมพันธุ์ ที่ระดับความลึกเดียวกัน คุณได้พบกับแมงเม็ดตัวใหญ่ แต่มันไม่เหมือนตัวที่คุณสามารถหาได้จากในสวนหน้าบ้านคุณหรอกนะ เจ้าตัวนี้มีความยาวอย่างน้อย ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร มันคือไอโซพอดยักษ์อ้วนจ้ำม่ำ เช่นเดียวกันกับกุ้งและปู สิ่งมีชีวิตชนิดนี้อาจดูค่อนข้างน่ากลัว แต่จริงๆแล้วพวกมันไม่มีพิษมีภัย อีกทั้งยังกินสัตว์ทะเลลึกอื่นๆที่ตายไปแล้วเท่านั้น ที่ความลึกประมาณ สี่พัน เมตร คุณสังเกตเห็นพื้นของมหาสมุทรนั้นอ่อนนุ่มเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะมันถูกปกคลุมไปด้วยหนอนซอมบี้นะสิ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ยากที่จะเจริญเติบโตได้ยาวกว่า ห้า เซนติเมตร แต่กลับสามารถล้มสัตว์ใหญ่ได้ด้วยกรดรุนแรงที่พวกมันสร้างขึ้น รูปร่างหนอนที่มีขนปกคลุมทำให้พวกมันดูเหมือนพืช แต่ความจริงแล้วสิ่งมีชีวิตนี้จะแท้เล็มกระดูกแข็งของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งได้แก่วาฬนั่นเอง หลังจากนั้นปลากริดอายเกือบทำให้คุณกลัวแทบจะเป็นบ้า โดยสิ่งมีชีวิตนี้มีแผ่นรูปวงรีสีเขียวคู่หนึ่งอยู่บนหัวและไม่มีตาด้วย ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเยื่อหุ้มกระดูกเหล่านี้ช่วยตรวจจับแสงที่มาจากผู้ล่า เพื่อรักษาชีวิตของตัวมันเองเอาไว้ ตอนนี้คุณอยู่ลึกลงมาใต้น้ำ ห้า กิโลเมตร และนั่นคือจุดที่คุณมองเห็นบางอย่างที่แปลกประหลาดข้างใต้ แน่นอนว่ามันคือปลา แต่มันยืนอยู่บนพื้นของมหาสมุทรด้วยขาสามขาที่ทั้งแข็งและยาว อ่ะ มันคือปลาสามขานั่นเอง มันดูแปลกมากกว่าน่ากลัวอีกแฮะ สิ่งมีชีวิตนี้ปรับตัวให้เข้ากับความมืดที่เกือบสมบูรณ์ โดยการละทิ้งการมองเห็นของตัวเอง และอาศัยการสั่นสะเทือนและการสัมผัสเพื่อจับเหยื่อ หลังจากนั้นปลาจะใช้ครีบของมันเป็นมือ เพื่อเคลื่อนย้ายอาหารเข้าปากของตัวเอง ยังไม่ทันได้ลงลึกกว่านี้ คุณก็สังเกตเห็นปลาไร้หน้า สิ่งมีชีวิตที่หน้าตาแปลกๆนี้ไม่มีตา และปากยิ้มที่อยู่ที่ใต้ตัวของมันนั้นเหมือนกับรอยยิ้มของโมนาลิซา ในตอนแรกนั้นเฟเลสครัส ซึ่งเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของพวกมัน ถูกพบครั้งแรกมากกว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา และครั้งต่อมามันถูกค้นพบอีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อคุณมาถึงความลึก สิบ กิโลเมตรใต้ผิวน้ำแล้ว คุณจึงได้เห็นปลิงทะเลน้ำลึก สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนี้ ตัวใหญ่กว่าญาติของมันที่อยู่ในน้ำตื้นอย่างมาก พวกมันใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตที่พื้นทะเล แต่ถ้าพวกมันต้องหนีผู้ล่า พวกมันก็สามารถว่ายน้ำหนีไปได้ ปลิงทะเลน้ำลึกมีสีโทนม่วงสว่าง เท้าเล็ก และมีหนวดอยู่รอบปากของพวกมัน อืม น่ารักจัง คำถามก็คือ ทำไมสิ่งมีชีวิตน้ำลึกเหล่านี้ถึงดูน่ากลัวจัง ที่ใต้ทะเลนั้นมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไป ทั้งแรงดันน้ำที่สูงมาก อาหารที่ไม่เพียงพอ และความมืดที่มีอยู่ตลอด ดังนั้นจึงต้องปรับตัวให้อยู่รอดในสภาวะที่ยากลำบากเช่นนี้ให้ได้